หน้าสวย ตึง กระชับ แต่ คอ เหี่ยว สวัสดีค่ะ นานะสังเกตจากเพื่อนหลายๆคนแล้วก็รุ่นน้องที่อายุน้อยกว่าหลายๆคนเนี่ยคือหน้าตึงหน้าสวยหน้าเด็กนะคะหน้ากระชับมากแต่พอมองไว้ที่คอค่ะคอเขาเหี่ยวอ่ะมันเป็นรอยพับมันเป็นย่นๆมันเป็นชั้นๆแบบไม่ใช่ชั้นแบบคนอ้วนนะคะคือคนผอมเนี่ยแต่ว่ามันเป็นรอยแบบรอยพับเลยอะค่ะแล้วนานะก็มาสังเกตตัวเองเนาะคอเรามันไม่เหี่ยวอะ นานะอายุ37แล้วอะนะบางคนแบบ30ต้นๆ20ปลายๆแต่คอเป็นรอยแล้วอย่างเงี้ยค่ะนานะก็เลยมาดูที่สาเหตุนะคะซึ่งจากการสังเกตแล้วก็การสอบถามเนี่ยก็คือส่วนมากจะไม่ได้ทาครีมบำรุงที่คอนะคะเพราะว่าเราจะทากันแต่หน้าเนาะดูทาหน้าทาตัวค่ะแล้วไอ้ครีมที่ทาหน้าเนี่ยบางทีมันก็ราคาค่อนข้างสูงก็เสียดายที่จะมาทาคอนะคะสาเหตุที่2ก็คือแสงแดดค่ะอย่างที่บอกทาครีมที่หน้าทาครีมที่ตัวแต่ไม่กันที่คอค่ะ คอมันก็ถูกแสงแดดทำร้ายนานะชอบทาครีมที่คอเนื่องจากผิวแพ้ง่ายมากนะคะนานะบอกทุกคนว่านานะผิวหน้าเนี่ยมันแพ้ง่ายพอแพ้ง่ายทำไงคะคือเสียดายเป็นคนขี้เสียดายก็ประหยัดอะเนาะแทนที่จะเอาครีมไปทิ้งเอาไปขายต่อไปให้คนอื่นจริงๆขายต่อก็ได้นะแต่รู้สึกว่าถ้าตัวเองแพ้ตัวเองใช้ไม่ดีก็จะไปแนะนำคนอื่นมันก็ยังไงอยู่เนาะกลับเข้าเรื่องนานะก็เอาครีมที่นานะทาหน้าไม่ได้เนี่ยนานะก็จะมาทาที่คอซึ่งนานะอ่ะเป็นคนชอบซื้อครีมนะเมื่อก่อนเนี้ยชอบซื้อมาก แล้วก็พอแพ้ปุ๊บทาไม่ได้มาทาคอทาไม่ได้ก็มาทาคอฉะนั้นคอนานะก็จะได้รับการบำรุงไปโดยปริยายค่ะเรื่องที่3ก็คืออายุค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองมันจะไม่เป็นเพียงตัวเลขนะคะแล้วคอเนี่ยมันสามารถบ่งบอกอายุได้อย่างที่นานาบอกหน้าตึงหน้ากระชับแต่คอเหี่ยวก็บอกได้นะคะว่าอายุมากแล้วหรือยังค่ะในขณะที่หลายๆคนอายุยังน้อยอยู่เลยนะเห็น20กว่าๆ20ปลายๆแต่คอเหี่ยวแล้วอ่ะมันก็ทำให้ดูมีอายุเนาะ อย่างที่4ก็คือการรับประทานอาหารค่ะถ้าเรารับประทานอาหารพวกน้ำตาลมากเกินไปเนอะมันก็จะทำให้เซลล์อักเสบตัวน้ำตาลเนี่ยมันทำให้ผิวเหี่ยวเร็วแล้วก็ทำให้แก่เร็วนะ ทีนี้เรารู้สาเหตุกันแล้วเนาะเรามาดูวิธีแก้ไขแล้วก็ป้องกันกันดีกว่าค่ะจริงๆนะอยากให้เป็นการป้องกันมากกว่าเนาะแต่สำหรับใครที่มันเหี่ยวไปแล้วมันป้องกันไม่ได้เราก็มาค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับกันค่ะมันอาจจะไม่ได้กลับไปตึงเป๊ะเหมือนเดิมแต่มันก็จะดีขึ้นนะคะ อย่างแรกเลยค่ะเริ่มทาครีมบำรุงที่คอค่ะถ้าเสียดายครีมทาหน้านะคะให้ใช้ครีมทาตัวนี้แหละค่ะทาบำรุงทุกครั้งหลังอาบน้ำนะคะหรือจะใช้ตัวนี้ก็ได้ค่ะนานาใช้เป็นประจำน้ำมันมะพร้าวค่ะใช้น้ำมันมะพร้าวนี่แหละค่ะลูบคอค่ะอาบน้ำเสร็จน้ำมันมะพร้าวลูบคอค่ะเป็นการบำรุงผิวคอแล้วเวลาที่ทาครีมที่คอเนี่ยลูบขึ้นนะคะ อย่างที่สองกันแดดค่ะ ใส่ใจไม่ลืมทากันแดดที่คอนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายครีมกันแดดมันค่ะ ทาหน้าแล้วทาคอด้วยนะคะ ลามมันลงมาให้หมด ขนาดแป้งอ่ะเราทาแต่หน้าเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ทาคอหน้ายังลอยมันยังไม่สวยเลย เพราะฉะนั้นเวลากันแดดปกป้องผิวต้องปกป้องทั้งหน้าและคอนะคะ อย่าลืมคอเหี่ยวก็ดูแก่นะ และข้อที่3ค่ะ การออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายเนี่ยนะคะ นอกจากมันจะช่วยให้รูปร่างของเราดีสุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะ มันก็ยังช่วยให้ออกซิเจนเนี่ยนะคะ มันไปเลี้ยงส่วนต่างๆ เซลล์ต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยได้ดีขึ้น ทำให้สารอาหารต่างๆเนี่ยมันไปบำรุงร่างกายของเราได้มากขึ้น ซึ่งก็เป็นส่วนที่ทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งกระชับขึ้นทั้งตัวค่ะ ลองดูนะคะ สังเกตคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเขาจะมีผิวที่ค่อนข้างกระชับ นอกจากนี้ค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้ท่าบริหารที่ช่วยให้คอเราตึงหรือป้องกันไม่ให้คอเราเหี่ยวก็ได้นะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่านานะมีท่าอะไรมาฝากกันบ้างค่ะ
เราเริ่มจากท่านั่งเลยค่ะ อันนี้เราจะทำตอนหลังออกกำลังกายหลังฝึกนะคะ หรือทำก่อนนอนทุกวันก็ได้เลยค่ะ นั่งขัดสมาธินะคะ ท่านี้ยืนทำก็ได้ค่ะ มือทั้งสองข้างค่ะ กดเข้าไปที่ใต้ไหปลาร้าด้านขวานะคะ หรือด้านซ้ายก่อนก็ได้ อันนี้นานาทำด้านขวาค่ะ กดลงไปเบาๆค่ะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น จะรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อคอนะคะ แล้วหายใจออกเราค่อยๆเอียงคอลงทางด้านซ้ายช้าๆค่ะ ไม่กระชากกล้ามเนื้อ ค้างท่าไว้ค่ะ กดเอาไว้แค่ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราตึงนะคะ ดึงกล้ามเนื้อคอเอาไว้ กลับตรงกลางค่ะ คลายมือออกสลับข้าง กดใต้ไหปลาร้าทางด้านซ้ายนะคะ กดแค่บอกให้กล้ามเนื้อเราถูกดึงเอาไว้ค่ะ แล้วหายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆเบาๆค่ะ หายใจออกค่อยๆเอียงตัวลงทางด้านขวา ค้างเอาไว้นะคะ ประมาณ 10 วินาทีค่ะ เวลาทำนะคะ กลับตรงกลาง คราวนี้เรามากดบริเวณตรงกลางค่ะ ระหว่างไหปลาร้าเนาะ ตรงที่มันเป็นมุมสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ มือหนึ่งกดด้านหน้าค่ะ มืออีกข้างเราใช้ประคองที่ท้ายทอยไว้นะคะ หายใจเข้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปเบาๆค่ะ พอรู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอเราตึงเราก็หยุดนะคะ คลายค่ะ กลับมาตรงกลาง คราวนี้มือสองข้างค่ะ ประสานกันไว้ที่ด้านหลังศีรษะเลย หายใจเข้าแล้วเราหายใจออกค่อยๆก้มศีรษะค่ะ ใช้มือกดศีรษะลงมาเบาๆ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอด้านหลังของเราตึงนะคะ เวลาค้างท่าไม่ต้องกลั้นลมหายใจนะคะ กลับตรงกลางแล้วคลายมือออกไปค่ะ คราวนี้เราหงายมือขวาด้านข้างเลย มือซ้ายจับที่ศีรษะค่ะ แล้วเอียงคอลงทางด้านซ้าย กดลงไปเบาๆให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอบ่าเราตึงนะคะ ท่านี้นอกจากจะช่วยกระชับคอ ยังช่วยยืดกล้ามเนื้อคอ ยืดกล้ามเนื้อบ่าของเราได้ดีอีกด้วยค่ะ คลายความเมื่อยล้าในระหว่างวันได้ดีทีเดียวนะคะ กลับตรงกลาง คลายค่ะ สลับข้างหงายข้อมือซ้ายข้างลำตัวค่ะ มือขวามาจับที่ศีรษะ หายใจเข้าแล้ว หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงศีรษะลงทางด้านขวานะคะ ใช้มือกดลงไปค่ะ ช่วยกดเพิ่มความตึงของกล้ามเนื้อเบาๆนะคะ กลับตรงกลาง คลายมือออกไปค่ะ ต่อไปค่ะ นั่งเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกค่อยๆหันหน้าไปทางด้านซ้าย ช้าๆจนคอตึงค่ะ เวลานั่งเราหลังตรงเนาะ กลับตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกหันหน้าไปทางด้านขวาช้าๆ หันไปจนคอตึง กลับตรงกลางค่ะ ต่อไปค่ะ เราพลิกตัวนอนคว่ำลงไปเลยนะคะ ท่านี้นะคะเป็นท่างูค่ะ เราจะใช้สอดแทรกเข้าไปในการฝึกโยคะเป็นประจำเลยนะคะ หรือก็จะช่วยคลายหลังเวลาที่เราออกกำลังกายด้วยค่ะ มือกดพื้นกว้างประมาณไหล่ค่ะ เท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ มืออยู่ใต้หัวไหล่ วางหน้าผากลงไปค่ะ วางหลังเท้าราบพื้น สูดลมหายใจเข้ามือผลักค่อยๆยืดอกขึ้นมาค่ะ เงยหน้าคอตึง กดไหล่ให้ห่างจากหูนะคะ ท่านี้เราไม่ยู่ไหล่ขึ้นไปค่ะ แอนอก ข้อศอกเราไม่กางออกนะคะ หนีบลำตัวเอาไว้ เวลาค้างท่าไม่ต้องกลั้นนะคะ วางตัวลงเบาๆค่ะ ลองทำพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้าค่ะ มือผลักพื้นใต้อก ค่อยๆยืดตัวขึ้นมาค่ะ เงยหน้าคอตึง งอข้อศอกเอาไว้แนบลำตัว ระวังหัวไหล่ด้วยค่ะ เปิดอกเนาะ วางตัวลงเบาๆ ต่อไปค่ะ ยังอยู่ในท่าเดิม พับขาขวาขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ามือผลักยืดอกขึ้นมา ครั้งนี้เราไม่เงยหน้านะคะ แล้วเราบิดตัวค่ะ หันหน้าไปทางขวา หันไปให้หลังตึงคอตึง มองที่เท้าขวาของเราค่ะ ถ้าใครเหยียดแขนตึงไม่ได้งอข้อศอกได้ค่ะ แต่ไม่กางศอกนะคะ หันหน้ากลับ วางหน้าผากแล้ววางขาลง สลับข้างพับขาซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้น หายใจออกบิดตัวหันหน้าไปทางซ้ายค่ะ ท่านี้เราจะทำ 3-5 รอบก็ได้เลยนะคะ บิดกลับแล้ววางหน้าผากวางขาลงไปค่ะ ต่อไปท่าสุดท้ายค่ะ เป็นท่าที่คลายหลังไปด้วยนะคะ ตั้งเข่าขึ้นมาในท่าแมวนั่นเองค่ะ เข่ากว้างประมาณสะโพกนะคะ แขนกว้างประมาณหัวไหล่ วางหลังเท้าราบพื้น ปลายนิ้วมือชี้ไปทางด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าแอนหลัง เงยหน้าจนคอตึง สังเกตนะคะ แต่ละท่าคือจะใช้การเงยหน้าเนาะ ให้กล้ามเนื้อคอตึงค่ะ หายใจออกแขม่วท้องค่ะ โก่งหลังขึ้นไป ก้มหน้าลงไปมองที่ท้องนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนหลังเงยหน้า หายใจออกแขม่วท้องค่ะ โก่งหลังก้มหน้าลง ท่านี้นานาก็จะใช้บ่อยมากๆเลยค่ะ ผลักตัวไปด้านหลังค่ะ หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อที่หลังในท่าเด็กค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่าก็ไม่ยากเลยนะคะ เอาไปสอดแทรกในการออกกำลังกายหรือฝึกโยคะเป็นประจำทุกวันค่ะ ก็จะช่วยให้คอเราเนี่ยตึงกระชับได้ดีนะคะ แล้วใครที่ลองไปสังเกตคอตัวเองดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคอฉันก็เหี่ยวนะคะ ลองย้อนกลับไปดูพฤติกรรมตัวเองค่ะ ว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้ไหมนะคะ แล้วคอมเมนต์บอกนานะหน่อยนะคะ ว่ามีพฤติกรรมไหนกันคะ ระหว่างไม่ทาครีม บำรุงผิวเลยนะคะ หรือว่าไม่ทากันแดดคะ หรือคิดว่าฉันทำครบทุกอย่างแล้ว มันเป็นเพราะว่าอายุ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ